เท่าที่ผ่านมานะครับดาวเตะวัย สามสิบ ปี ลงสนามให้กับเสือใต้ไปแล้ว หก นัด กราบสวัสดีครับทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมาย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหน สนใจอยากสนับสนุนช่องเรา ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ ไอเกมสเตเดียม แอท จีเมล ดอท คอม ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ประธานขอทั้งทีเรอัลมาดริดยอมเซ็นน้องคีลิยันเอ็มบัปเป้ด้วย โอเคดิอาริโอนะครับสื่อของสเปนตีข่าวเรอัลมาดริดยอมเอาอีธานเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมตามคำขอของคีลิยันเอ็มบัปเป้แต่มีโอกาสสูงที่อีธานจะต้องลงไปเล่นให้กับทีมเยาวชนของสโมสรก่อน เรอัลมาดริดนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิกาสเปนตกลงที่จะดึงอีธานเอ็มบัปเป้น้องชายของคีลิยันเอ็มบัปเป้มาร่วมทัพด้วยหลังจากดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับขอร้องให้ทำแบบนั้นตามรายงานข่าวของโอเคดิอาริโอสื่อกีฬาของแดนกระทิงดุ ตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมานะครับกระแสข่าวลือระหว่างเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดรุนแรงมากๆเนื่องจากเอ็มบัปเป้จะหมดสัญญากับปารีสหลังจากจบฤดูกาลนี้และมีรายงานว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายไปค้าแข้งในสเปนโดยมันถึงขั้นมีรายงานระบุว่าเอ็มบัปเป้แจ้งให้กับต้นสังกัดรู้ถึงเรื่องนี้แล้ว ทั้งนี้นะครับล่าสุดโอเคดิอาริโอเผยว่าเอ็มบัปเป้และครอบครัวของเขา ได้ทำการขอร้องให้เรอัลมาดริดเซ็นสัญญากับอีธานด้วย ซึ่งหลังจากพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งแล้วนั้นทีมดังแห่งถิ่นซานติเอโกเมอร์นาเบล ก็ยอมทำตามโดยเป็นที่เชื่อกันว่าอีธานจะลงไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดกาสติยาหรือทีมสำรองของเรอัลมาดริดก่อนเพราะปัจจุบันเขาเพิ่งมีอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น สำหรับเอ็มบัปเป้ผู้น้องนะครับที่ผ่านมามักจะได้เล่นในทีมชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของปารีสเป็นหลักแต่เขาก็ได้ลงเล่นชุดใหญ่ของเปแอสเชไปแล้ว สาม เกมด้วยกัน อนาคตดับวูบยูเวนตุสเตรียมยกเลิกสัญญาพอป็อกบาเส้นคดีโดบยา สื่อดังแดนมักกะโรนีนะครับรายงานว่าม้าลายยูเวนตุสเตรียมฉีกสัญญากับพอป็อกบามิดฟิลด์จอมเก๋าหลังเจ้าตัวโดนศาลตัดสินว่ามีความผิดจากการโดบยาและส่งผลให้เขาโดนสั่งแบนยาว สี่ ปี ยูเวนตุสนะครับยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชซีเรียอิตาลีเตรียมยกเลิกสัญญากับพอป็อกบากองกลางชาวฝรั่งเศสหลังนักเตะถูกศาลแดนมักกะโรนีสั่งลงดาบแบนยาว สี่ ปีโดยข้อหาใช้สารกระตุ้น พอป็อกบานะครับอดีตดาวเตะค่าตัวแพงที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แปดสิบเก้า ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท เมื่อปี สองพันสิบหก พบกับวิบากกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตพ่อค้าแข้ง เนื่องจากในวัย สามสิบ ปีเจ้าตัวได้รับโทษแบนยาว หลังมีผลตรวจโดประบุว่าเขามีสารเทสโทสเตอโรนในระดับสูงผิดปกติ แรกเริ่มเดิมทีนะครับป็อกบาซึ่งมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนต่อเนื่องในระยะหลังถูกสุ่มตรวจโดปเมื่อเดือนกันยายน และในการตรวจซ้ำรอบที่สองในเดือนตุลาคม ผลยังออกมาเป็นบวกเช่นเดิม จึงทำให้องค์กรต่อต้านการโดปของอิตาลีร้องต่อศาลให้สั่งแบนเขา สี่ ปี ซึ่งได้รับความเห็นชอบในที่สุด จากบทลงโทษดังกล่าวนั้นนะครับ หมายความว่าสตาร์ลูกหนังแชมป์โลกจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยตอนนั้นเขาจะอายุ สามสิบสาม ปี อย่างไรก็ตามนะครับ ป็อกบาออกโรงยืนยันความบริสุทธิ์ พร้อมระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเจตนาที่จะทำ และพร้อมยื่นอุทธรณ์โทษแน่นอน สำหรับตอนนี้นะครับ ป็อกบาเจอกับสถานการณ์ย่ำแย่อีกครั้ง เมื่อลากาเซตตาเดโลสปอร์ต สื่อในแดนพาสต้ารายงานว่ายูเวนตุสเตรียมพร้อมที่จะยกเลิกสัญญากับนักเตะ ซึ่งมีรายได้ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ หรือราวๆประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาทต่อสัปดาห์ จากการตัดสินโทษครั้งนี้ ขณะเดียวกันนะครับ มีหลายฝ่ายแนะนำเขาว่าเขาควรแขวนสตั๊ดดีกว่าเข้าถ้ำเสือถาวร บาเยิร์นมิวนิก จ่อเซ็นสัญญาเอริกไดเออร์ เดียแลนติสนะครับ สื่อกีฬาชั้นแนวหน้าเผย บาเยิร์นมิวนิก อดีตแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน เตรียมจับเอริกไดเออร์ ขุนพลทีมชาติอังกฤษ เซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างถาวร หลังยืมกองหลังทีมสเปอร์ มาเสริมทัพ เมื่อเดือนมกราคม ไปจนจบซีซั่น บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ควักกระเป๋า สี่ ล้านยูโร หรือราวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท จ่ายให้กับสเปอร์ เป็นค่ายืมตัวของเอริกไดเออร์มาเสริมแนวรับ แม้กองหลังทีมไก่เดือยทอง กำลังจะหมดสัญญากับทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอน ในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เท่าที่ผ่านมานะครับ ดาวเตะวัย สามสิบ ปี ลงสนามให้กับเสือใต้ไปแล้ว หก นัด โดยเป็นตัวจริง สี่ นัด รวมถึงนัดล่าสุดในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมดังของบาวาเรียน เฝ้าบ้านเฉือนชนะอาร์เบไลป์ซิกแบบเฉียดฉิว สองประตูต่อหนึ่ง ในช่วงทดเวลา โดยมีแฮร์รี่เคน ซึ่งย้ายมาจากสเปอร์ก่อนหน้าไดเออร์ เหมาซัดคนเดียว สองตุงกระทั่งล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา The Atlantic นะครับ รายงานว่า บาเยิร์น พร้อมจับไดเออร์ ที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของ อังเกปอสเตโคคู กุนซือทีมสเปอร์ เซ็นสัญญาอย่างถาวร หนึ่ง ปี ไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า โดยที่สโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกเมืองเบียร์ ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าตัวเขาในฐานะฟรีเอเจนต์ ไม่ทนอีกแล้ว มาคัส แรชฟอร์ด ขอใช้สิทธิ์แก้ต่างหลังโดนวิจารณ์เรื่องการทุ่มเท มาคัส แรชฟอร์ดนะครับหัวหอกทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอใช้สิทธิ์แก้ต่างให้ตัวเองหลังโดนหลายฝ่ายรุมวิจารณ์อย่างรุนแรงในช่วงที่ผ่านมาระบุชัดไม่ต้องมาตั้งข้อสงสัยเรื่องความเป็นมืออาชีพและการทุ่มเทในสนามเพราะนี่คือสโมสรที่ตนรักที่สุดและพร้อมสู้ไม่ถอยเพื่อทีม มาคัส แรชฟอร์ดนะครับกองหน้าชาวอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเสียงวิจารณ์เรื่องความไม่เป็นมืออาชีพและการเล่นที่ขาดความทุ่มเทในช่วงเวลาที่ผ่านมาสตาร์ลูกหนังวัย ยี่สิบหก ปีนะครับซึ่งโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องผลงานในสนามสำหรับฤดูกาลนี้โดนโจกอย่างรุนแรงกรณีที่แอบไปหนีเที่ยวในไนท์คลับที่เบลฟาสต์ก่อนที่เช้าวันต่อมาเขาจะแจ้งกับสโมสรว่าป่วยและไม่สามารถลงซ้อมได้ ขณะที่อลันเชียเรอร์นะครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษวิจารณ์อย่างรุนแรงเกี่ยวกับภาษากายของแรชฟอร์ดระหว่างเกม เอฟ เอ คัพรอบที่ ห้า ที่บุกเฉือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา สำหรับตอนนี้ดร.แรชซี่ขอใช้สิทธิ์แก้ต่างเกี่ยวกับข้อสงสัยในเรื่องความทุ่มเทที่มีให้กับทีมรักว่าฟังนะผมไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบตอนผมทำผิดพลาดผมจะเป็นคนแรกที่ยกมือขึ้นและบอกว่าผมต้องทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าคุณตั้งข้อสงสัยเรื่องความทุ่มเทของผมที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้ผมต้องออกมาพูดมันก็เหมือนกับมีใครสักคนที่สงสัยในตัวของผมและทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมยืนหยัดในฐานะคนคนหนึ่งผมเติบโตที่นี่ผมเล่นกับสโมสรแห่งนี้ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กครอบครัวของผมปฏิเสธเงินเพื่อเปลี่ยนชีวิตตอนที่ผมยังเป็นเด็กเพื่อที่จะให้ผมได้สวมเสื้อตาสโมสรนี้ผมไม่พยายามที่จะออกสื่อผมเข้าใจเกมนี้คุณคงรู้ว่าผมหมายถึงอะไรพวกเขาไม่ได้เขียนเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของผมมันก็เหมือนกับว่าพวกเขากำลังเขียนเกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อมาคัส แรชฟอร์ด มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ผมเป็นเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปีที่ออกไปเที่ยวกลางคืนหรือได้ใบสั่ง มันเกี่ยวกับว่าผมขับรถราคาเท่าไหร่ รายได้ของผมต่อสัปดาห์เครื่องเพชรหรือรอยสักของผมรวมทั้งเรื่องภาษากายของผมและตั้งคำถามเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของผมการคาดเดาเรื่องครอบครัวของผมและอนาคตในวงการฟุตบอลของผมมีเรื่องมากมายที่คุณไม่เข้าใจเกี่ยวกับนักฟุตบอลทุกคนอย่าไปพูดถึงมันเลยกองหน้าทีมชาติอังกฤษระบุ นอกจากนี้นะครับแรชฟอร์ดยังให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปติดท็อปโฟร์เพื่อคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า เราอยากกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกจากนั้นเรามีทัวร์นาเมนต์ทีมชาติที่ยิ่งใหญ่หรือยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจบฤดูกาลนี้เราจะกลับไปอยู่ในที่ที่เป็นของเราเราก็แค่พยายามทำงานหนักอย่างต่อเนื่องและสิ่งนั้นก็เริ่มจากตัวผมเป็นอันดับแรก กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ